สวัสดีครับคุณผู้ชมเห็นผมแบบนี้บรรยากาศดีๆแบบนี้แน่นอนครับผมอยู่ที่จังหวัด ย่อ ยก แทงเฮ้ยจังหวัดอะไรจังหวัดกระบี่นั่นเองแหละฮะคุณผู้ชมเจอผมแบบนี้ครับแน่นอนครับจะต้องได้พบกับผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่าเครื่องหมาย จี ไอ อย่างแน่นอนนะครับผมแต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นเนี่ย เฮ้ย นี่คือกาแฟเมืองกระบี่นั่นเองครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเป็นกาแฟที่รสชาติยอดเยี่ยมชั้นเลิศเลยทีเดียวแหละนะฮะสำหรับวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมกันได้เลยครับ
ฤดูฝนของภาคใต้ อากาศชุ่มชื่นไปด้วยละอองน้ำจากฟ้า แอ่งน้ำถูกเติมเต็ม ต้นไม้ใบหญ้าเขียวชอุ่ม ประกอบกับสถานการณ์ตึงเครียดจากโควิด สิบเก้า คลี่คลายลง เมืองท่องเที่ยวกลับมาคึกคัก ด้วยผู้คนเช่นเดียวกับที่นี่ จังหวัดกระบี่ ที่แห่งนี้เป็นแหล่งที่ให้กำเนิดกาแฟเมืองกระบี่ขึ้น เมืองกระบี่คอฟฟี่ กาแฟเมืองกระบี่เป็นกาแฟโรบัสต้าสายพันธุ์พื้นเมืองที่ปลูกบนพื้นที่ราบหรือที่ราบเชิงเขาที่มีความอุดมสมบูรณ์สูงด้วยกรรมวิธีการผลิตมาตรฐานเป็นกาแฟสาร กาแฟคั่วและกาแฟคั่วบดมีค่าคาเฟอีนร้อยละ หนึ่งจุดห้า ถึง สี่ ของน้ำหนัก รสชาติขม เข้มข้น และกลมกล่อมเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ผลิตในเขตพื้นที่จังหวัดกระบี่
คุณแม่ครับอยากให้เล่าเรื่องความเป็นมาของกาแฟเมืองกระบี่ให้ผมกับคุณผู้ชมฟังหน่อยครับ
ค่ะพี่มารับช่วงต่อจากคุณแม่อีกทีหนึ่งนะคะแต่ท่านเริ่มทำตั้งแต่ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วไปเจอผู้บริหารของบริษัทบริษัทหนึ่งเขาบอกว่าทำไมคุณไม่รวมกลุ่ม
ครับ อืม
รวมกลุ่มแรกๆอ่ะไม่มีเครื่องนะคั่วด้วยกระทะ
ครับ เหรอ
นายกเทศบาลท่านท่านบริจาคพื้นที่ตรงนี้ให้
ครับ เหรอ
แล้วก็มีความตั้งใจอยากช่วยช่วยชาวบ้านช่วยกลุ่มเกษตรกรกาแฟค่ะสร้างโรงเรือนให้แล้วก็ซื้อเครื่องให้นั่นแหละจุดเริ่มต้นนั้นเลยค่ะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ขายแล้วก็ให้ชาวบ้านชิมก็โอเคผ่าน
อ่า
จนเป็นที่รู้จัก
แม่ครับความอร่อยของกาแฟเมืองกระบี่เนี่ยมันอยู่ตรงไหนฮะ
ค่ะ อยู่ที่ดิน
อืม
ดินตรงนี้สำคัญที่ที่ปลูกอ่ะมันจะอยู่เหนือระดับน้ำทะเลประมาณหกร้อยข้างล่างจะเป็นดินภูเขาไฟ ที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุ
อืม
ตัวนี้สำคัญทำให้รสชาติกาแฟของเราจะมีความเข้มข้นความความหอมในตัวแล้วก็มีความหวานในตัวเมล็ดค่ะโดยที่เราไปปรุงแต่งเลย
ครับ ทีนี้ผมอยากถามถึงความรู้สึกมั่ง
ค่ะ
นะครับ ในการที่ได้รับสัญลักษณ์ จี ไอ นะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ทำให้แม่ภูมิใจเนาะ
ครับ
สร้างความภูมิใจแล้วก็บ่งบอกว่าของเราในดีจริงๆจากกิโลที่แม่ขายอยู่สี่ร้อยพอได้ จี ไอ มาสามารถสร้างมูลค่าเป็นกิโลละพันถึงพันสองร้อยค่ะ
อื ม ฮะฮะ
ค่ะ
ลูกค้าก็มีความมั่นใจมากขึ้นด้วย
มีความมั่นใจค่ะใช่ค่ะขนาดว่าโควิดไม่มีผลกับกลุ่มกาแฟค่ะ
เหรอ
จริงๆค่ะ
คุณแม่ครับอยากให้เล่าถึงกระบวนการการผลิตให้เราฟังหน่อยครับ
เอาค่ะของเราบอกชาวสวนว่า เราซื้อในราคาที่สูงกว่าท้องตลาด
ครับ
ขอให้เป็นสีเชอรี่จริงๆการตากให้มันแห้งก่อนสีต้องวางที่สูงเอาพื้นมันมีเศษเหล็กเศษหินอ่ะพอพอแห้งปุ๊บเขาเอาไปไปสีต่อแล้วกระบวนการสุดท้ายมาส่งกับเราค่ะมาคัดไซส์คัดไซส์เสร็จแล้วก็ต้องวางไว้เขาประมาณหกเดือน
อ๋อ
ถึงจะคั่วได้
อ๋อเหรอครับ
ค่ะยังคั่วไม่ได้นะพอคั่วเสร็จก็ยังทานไม่ได้นะ
ต้องยังไงอีกฮะ
ต้องทิ้งไว้สองคืน ให้เขาคายเขาก๊าซออก
หลังจากนั้นก็บรรจุภัณฑ์
บรรจุบรรจุตามที่ลูกลูกค้าสั่ง
คุณแม่ครับผมสังเกตเห็นห่อตรงนี้เป็นเอกลักษณ์มากเลย ปกติเราจะไม่เคยเห็นกาแฟห่อสีขาว ได้มาอย่างไรที่มายังไงฮะเนี่ย
อย่างนี้ต้องขอบคุณกรมทรัพย์สินทางปัญญานะคะ
ครับ
อาจารย์ท่านหนึ่ง
ครับ
ออกแบบให้พี่เยอะมากพี่บอกว่าพี่ขอความแตกต่างคนอื่นได้ไหมของพี่วางปั้งกับเขาไม่ต้องอ่านยี่ห้อเลยเดินเข้าไปเฮ้ยใช่เลย
นี่เลย
นี่เลยกาแฟเมืองกระบี่ที่เราอยากได้
อ่า
ขอสีนี้แล้วไม่ต้องเลอะเทอะเอาได้สีทองสีดำตัดพอตัดขาวจบ
ครับครับ
ทุกคนชมบอกว่าถุงสวยมากเลย
อื ม แม่ครับเมล็ดกาแฟที่นี่คือสายพันธุ์อะไรครับ
โรบัสต้า
ครับกาแฟเมืองกระบี่เป็นสินค้าของเราที่ได้รับ จี ไอ นะครับส่วนใหญ่อยู่ที่อำเภอลำทับรสชาติก็ดีมากนะครับกลมกล่อมนะครับที่นี่เนี่ยเพราะการส่งเสริมมาตอนนี้ถ้ามีงานอะไรต่างๆเราก็เชิญไปออกบูธนะครับก็ตอนนี้ก็ได้ทำอยู่เรื่อยๆนะครับถ้าท่านมาเมืองกระบี่หรือว่าเห็นผลิตภัณฑ์กาแฟเมืองกระบี่มีจำหน่ายที่ไหนนะครับขอให้ท่านซื้อไปรับประทานนะครับคิดว่าอร่อยมากรสชาติกลมกล่อมนะของที่นี่นะครับ
ก่อนหน้านั้นก็คือเอ่อพัฒนา กาแฟแล้วอะค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ใบรับรองอะไรอะค่ะ
ครับ อื ม
แล้วก็พอได้ จี ไอ เมืองกระบี่ก็ในความเป็นมาตรฐาน แล้วก็มีลูกค้าสนใจอะค่ะ แล้วก็ เชื่อมั่นในการที่เรามีมาตรฐานตรงนี้ด้วยอะค่ะแล้วก็เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าของเราด้วยอะค่ะตอนแรกก็ขายเป็นสารสารดิบ
ครับ อืม
แต่ตอนนี้ก็คือ มีแบบคั่ว มีแบบให้ลูกค้าได้เลือกแบบ process แต่ละ process ด้วยอะค่ะ
อืม เอาจริงนะผมยังไม่เคยเห็นต้นกาแฟจริงๆเลยนะ
ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ เดี๋ยวเราไป
พี่โอครับ แล้วต้นกาแฟเนี่ย ผมถาม อันนี้ถามด้วยความไม่รู้เลยนะนะฝนตกดีหรือไม่ดีหรือว่าตกมากตกน้อยเขาถึงเจริญเติบโตดีอะอ๋อฮะ
เขามีความแบบทนแล้งทนฝนแบบนี้ค่ะกาแฟค่ะ
อ๋อเหรอ โอ้แล้งก็ทนได้ ฝนก็ดีด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ นี่เหรอฮะ นี่คือต้นกาแฟเหรอ
ลองกองค่ะ
ฮะ อ่ะนี่คือต้นกาแฟเลยใช่ไหมครับพี่โอครับ
ใช่ค่ะ ต้นกาแฟโรบัสต้ากระบี่ค่ะ
คล้ายๆมะเขือมะเขือพวงอ่ะเออนี่เขาอยู่กับเป็นพวงพวงเลยคล้ายๆมะเขือพวงเหมือนกันนะนี่เป็นครั้งแรกของผมนะฮะอีกประมาณ
<chuckles> ค่ะ
สองถึงสาม เดือน สีเขาจะเป็นสีอะไรครับ
ค่ะ มีเอ่อเป็นสีเหลืองก่อนค่ะ สีเหลืองแล้วก็จะเป็นสีส้ม
อืม
สีส้มแล้วก็ไปสีส้มอมชมพู แล้วก็ไปเอ่อแดงค่ะ
อ่า
แล้วก็มีแดงอ่าแดงฉ่ำค่ะ
อ่าพี่โอครับขั้นตอนต่อไปทำอะไรครับ
คัดเมล็ด
เอานี่เมล็ดกาแฟ
กาแฟค่ะ เอาเมล็ดที่ไม่ดีอะค่ะออกค่ะที่มีตำหนิใช่ค่ะ
อ๋ออย่างเช่นอย่างนี้อันอย่างนี้นะเดี๋ยวผมอนุญาตนะอ่าฮะทำไมต้องเอาพวกนี้ออกเพราะอะไรอะครับ
มันจะทำให้รสชาติกาแฟอะค่ะ มันผิดเพี้ยนมันจะไม่ดีอะค่ะ
อ๋อ
เมื่อคัดเมล็ดกาแฟเสร็จแล้ว ทีนี้ก็นำมาคั่วกาแฟค่ะ
อ่า
ไม่ทราบว่าชอบคั่วแบบไหนคะคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มคะ
อ๋อแปลว่าลูกค้าสามารถเลือกได้เลยใช่ไหมฮะ
เลือกได้ค่ะ
งั้นผมต้องเข้มเข้มเลย
ใช่ค่ะ เหมือนมีเมนูนมก็จะคั่วเข้มค่ะ
นะฮะ อ๋อครับผมโอเคครับ
สุดยอดมาก
ขั้นตอนของการควบคุมคุณภาพซึ่งเป็นขั้นตอนที่ถือว่าสำคัญมากเป็นหัวใจเลยนะคะในการที่จะทำให้สินค้า จี ไอ ของไทยเนี่ยยั่งยืนในระยะยาวนะคะได้รับความไว้วางใจมั่นใจจากผู้บริโภคแล้วก็ตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศทีนี้กระบวนการก็เริ่มจากท้องที่นี่แหละค่ะโดยมีคณะกรรมการ จี ไอ ซึ่งโดยหลักแล้วเนี่ยก็จะเป็นตัวผู้ว่าจังหวัดนะคะเป็นประธานร่วมกับหน่วยงานภาครัฐที่ถูกส่งไปจากส่วนกลางนะคะไม่ว่าจะเป็นพาณิชย์จังหวัดเกษตรจังหวัดจริงๆเราทำงานร่วมกันกับกระทรวงเกษตรอย่างใกล้ชิดนะคะอาจจะมีผู้แทนจากกรมปศุสัตว์ด้วยก็แล้วแต่นะคะว่าสินค้าตัวนั้นเนี่ยเป็นสินค้าประเภทไหนนะคะก็ทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดค่ะเพื่อจัดทำคู่มือนะคะให้ผู้ประกอบการยึดเอาไว้นะคะสร้างมาตรฐานในสินค้าของตัวเองนะคะสร้างมาตรฐานให้กับกระบวนการผลิตด้วยนะคะจากนั้นก็จะมี third party ซึ่งเข้ามากำกับตรวจสอบอีกทีหนึ่งว่าสินค้านั้นน่ะเป็นไปตามมาตรฐานจริงหรือเปล่านะคะอันนี้ก็จะต้องเป็นหน่วยงานอิสระซึ่งมีความน่าเชื่อถือ พอเขาได้มีคู่มือของตัวเองมี third party มาตรวจสอบกำกับดูแลคุณภาพสินค้าแล้วเนี่ยก็ยื่นคำขอเข้ามานะคะขอใช้ตราสัญลักษณ์ จี ไอ ซึ่งตราสัญลักษณ์นี้ออกโดยกรมทรัพย์สินทางปัญญาเป็นเหมือนกับ Trust Mark ที่รับรองคุณภาพนั้นๆนะคะก็มีอายุสองปีค่ะแล้วก็ต่ออายุได้เรื่อยๆถ้าคุณภาพเนี่ยยังคงที่อยู่เนี่ยค่ะเราก็อยากจะให้ผู้บริโภคเนี่ยได้ตระหนักตรงนี้ด้วยสมมุติว่าเวลาเลือกซื้อสินค้าแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยสินค้านี่เป็นสินค้า จี ไอ นะเราจะดูได้ยังไงเราจะมั่นใจได้ยังไงก็ดูเลยค่ะว่าบนกล่องบรรจุภัณฑ์แพคเกจจิ้งหรือว่าบนตัวผลิตภัณฑ์เองเนี่ยมีโลโก้สติ๊กเกอร์โลโก้ จี ไอ แปะอยู่หรือเปล่าอันเนี้ยก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยผู้บริโภคนะคะว่าจะได้ไม่สับสนหลงผิดนะคะ ค่ะ
ผมเนี่ยสัมผัสได้ถึงความเอาใจใส่นะฮะตั้งแต่ต้นน้ำเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร โรงคั่วกาแฟ ร้านกาแฟ และบาริสต้าครับ ที่ส่งความใส่ใจนี้ไปถึงปลายน้ำนั่นก็คือลูกค้าของเขานี่เองอย่างมีความสุขครับ และขยายความคุณภาพนี้ไปถึงโรงแรมต่างๆ ร้านคาเฟ่ต่างๆ รวมถึงนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้ได้สัมผัสรสชาติของกาแฟเมืองกระบี่อย่างอร็ดอร่อยครับสำหรับครั้งหน้าผมและกรมทรัพย์สินทางปัญญาจะพาคุณผู้ชมไปพบกับผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ที่ไหน ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ